สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติมหาอำนาจของโลก ที่เรียกได้ว่า ดูจะเป็นศัตรูก็เป็นศัตรู ดูจะเป็นมิตรก็เป็นมิตรกันได้นะครับ นั่นก็คือทางฝั่งของอินเดียและจีนนั่นเอง ทั้งสองประเทศนี้นั้นต่างเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดในโลกนะครับ และอินเดียนะตอนนี้เองเนี่ยก็ได้แซงจีนขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ในแง่มุมของขนาดเศรษฐกิจเนี่ยจีนยังใหญ่กว่ามากนะครับผมอินเดียเนี่ยยังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับกว่าจะไล่ตามจีนทัน แต่แน่นอนแหละด้วยประชากรที่เยอะขนาดนี้นะครับผมและประชากรเนี่ยก็ยังเป็นประชากรที่ไม่ได้พัฒนามาก ตรงนี้มันยังมีช่องว่างให้กับอินเดียเติบโตได้อีกเยอะเลย เมื่อการลงทุนเนี่ยหนีออกจากจีนเข้ามาลงทุนในอินเดียเนี่ยนะครับอินเดียก็จะเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆ และทำให้คนชั้นกลางในอินเดียเนี่ยเกิดขึ้นอย่างเร็วสุดๆไปเลยเลยครับแต่ทีนี้เองเนี่ยจุดสำคัญก็คือไอ้เรื่องเศรษฐกิจอะมันแข่งกันไปแหละมันก็เป็นไปตามกลไกของตลาดเนาะจีนตอนนี้โตมากๆแล้วแล้วจีนเองเนี่ยก็กำลังย้ายฐานการผลิตพวกอุตสาหกรรมอื่นๆเนี่ยออกไปจากประเทศรวมไปถึงกระแสจากตะวันตกที่ย้ายฐานการผลิตออกจากจีนนะครับผมก็แน่นอนอินเดียก็ได้รับโชคตรงนี้ไปอินเดียก็กำลังเติบโตขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แต่ทว่านะครับผมและอีกสองประเทศนี้เนี่ยมันเป็นศัตรูกันหรือเปล่าคำตอบก็คือจะบอกว่าใช่ก็ใช่จะบอกว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับอย่างแรกเลยอินเดียเนี่ยนะครับผมมีข้อพิพาทกับจีนในแง่มุมของดินแดนอยู่แล้วนะครับผมก็มีความขัดแย้งกันขึ้นมาซึ่งตรงนี้ก็นับได้ว่าเป็นความบาดหมางกันระหว่างสองประเทศนี้โดยภูมิภาคที่ขัดแย้งกันเนี่ยก็อยู่แถบแถบฮิมาลัยแคชเมียร์อะไรแบบนี้นะครับผมเป็นช่วงที่มีพรมแดนติดกันแล้วก็มีข้อพิพาทว่าตรงนี้คือดินแดนฉันจีนก็บอกว่าตรงนี้คือของฉันก็คือแย่งกันอยู่แหละว่าอันไหนจะเป็นของใครกันแน่แต่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเขาก็มีการควบคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับก็คือมีการส่งทหารมีการไปลาดตระเวนอะไรกันแต่โชคดีหน่อยที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นเทือกเขาครับทำให้การจะไปตั้งฐานทหารการจะไปติดตั้งอาวุธหนักอะไรเนี่ยทำได้ยากแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนอยู่ด้วยนะครับผมก็เลยทำให้ไอ้ตรงที่เป็นพรมแดนปะทะกันเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีปัญหามากเท่าไหร่และทั้งสองประเทศนี้เองเนี่ยก็เป็นประเทศนิวเคลียร์กันทั้งคู่นะครับทำให้พวกเขาเองเนี่ยก็มีการตั้งมาตรการเอาไว้กันเป็นอย่างดีที่จะไม่ทำให้สงครามเนี่ยมันปะทุกันออกมาอาจจะมีการปะทะกันได้แต่การปะทะนี้นั้นจะไม่รุนแรงอย่างแน่นอนเพราะว่าพวกเขานั้นตกลงว่าจะไม่ใช้อาวุธปืนกันนะครับผมเท่ากับว่าในการลาดตระเวนเนี่ยก็ต้องใช้อาวุธยุคโบราณน่ะไม่ว่าจะเป็นดาบเป็นหอกเป็นแบบไม้เอามาติดลวดเป็น ท่อนไม้มาฟาดกันคือมันเป็นอาวุธเหมือนยุคโบราณเอามาสู้กันนะครับผมก็มีการกระทบกระทั่งกันได้นะครับผมมีการต่อสู้กันไปเมื่อหลายปีก่อนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้บานปลายสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นการต่อสู้ที่ไม่ได้ใช้อาวุธปืนนั่นเองตรงนี้ก็มีการระวังกันเป็นอย่างดีซึ่งแน่นอนแหละตรงนี้มันก็คงยังเป็นข้อพิพาทต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละถามว่าในตรงนี้มันทำให้สองประเทศนี้เป็นศัตรูกันไหมก็คงจะใช่นะครับผมแต่พวกเขาเนี่ยก็จัดการความบาดหมางตรงนี้กันได้ค่อนข้างดีเลยนะครับต่อจากนั้นเองเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นความขัดแย้งกันก็คงต้องเป็นการต่อสู้ทางเศรษฐกิจนะครับผมก็มีกระแสในการแบนสินค้าจีนขึ้นมาในอินเดียด้วยเหมือนกันเพราะว่าอินเดียเองเนี่ยนะครับผมก็แบบว่าถ้าซื้อสินค้าจีนเยอะหนึ่งเศรษฐกิจในประเทศตัวเองอ่ะก็เจริญได้ช้านะครับกับสองนะครับผมก็ให้เงินจีนอีกถูกไหมก็ก็มีการขัดแย้งกันเล็กน้อยแต่โดยรวมเนี่ยสองประเทศนี้ก็มีการค้าขายกันอยู่เยอะมากๆมูลค่าการซื้อขายกันไปกันมาเนี่ยนะครับผมของสองประเทศเนี่ยนะสองประเทศใหญ่นี้ซื้อขายกันสูงถึงหลักแสนล้านดอลลาร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่านอกจากจะมีความขัดแย้งขุ่นเคืองกันอะแต่ก็ต้องซื้อของด้วยกันอะมันก็มีความเป็นมิตรภาพกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถามว่าสงครามระหว่างจีนกับอินเดียนั้นจะเกิดขึ้นไหมอ่ะผมมองว่ายากมากๆเลยแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมนอกจากเรื่องราวของการค้าเองอ่ะทั้งสองประเทศนี้นั้นก็ยังอยู่ในความร่วมมือบริกด้วยกันด้วยนะครับผมที่จะสร้างขั้วอำนาจใหม่ของโลกขึ้นมาโดยขั้วอำนาจบริกนี้เองเนี่ยนะครับผมจะเป็นขั้วอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับผมที่จะสร้างระบบการค้าที่ไม่ต้องพึ่งพาระบบของชาติตะวันตกตรงนี้เองเนี่ยทางอินเดียก็เห็นดีเห็นงามกับจีนด้วยจีนเองก็ต้องการแบบเดียวกันเพราะฉะนั้นในแง่มุมนี้เองเนี่ยสองประเทศก็เป็นมิตรกันเหมือนกันนะครับก็คือมีทั้งเรื่องขัดแย้งกันแล้วก็มีทั้งเรื่องที่ดีกันไปด้วยอารมณ์เหมือนเป็นเพื่อนบ้านกันอ่ะบางเรื่องฉันอาจจะไม่พอใจแกว่ะแต่บางเรื่องมันก็ต้องร่วมมือกันโดยที่ไม่มีทางเลือกมากเท่าไหร่และสองประเทศนี้เองเนี่ยก็ต่างมีศัตรูตัวฉกาจของตัวเองกันอยู่แล้วไอ้เรื่องขัดแย้งดินแดนตรงนี้มันเป็นความบาดหมางที่สามารถปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปได้จะถามว่ายอมกันได้ไหมก็คงต้องตอบตามตรงว่ามันยอมกันไม่ได้แต่มันก็คือปล่อยเอาไว้แบบนี้ไม่ได้มีใครจะไปอะไรมากมายกับมันเท่าไหร่จะมีก็อาจจะนิดหน่อยไม่ได้เยอะอะไรกันมากนะครับผมไม่ได้แบบจู่ๆจะส่งทหารเป็นกองทัพเข้าไปเคลมดินแดนเลยอย่างเงี้ยไม่มีอย่างแน่นอนเพราะอินเดียเองเนี่ยมีศัตรูตัวฉกาจที่สุดของอินเดียคือปากีสถานนะครับผมและสองประเทศนี้เนี่ยก็มีความแค้นห้ำหั่นกันมากๆทั้งที่เคยเป็นประเทศเดียวกันแท้ๆและสองประเทศนี้เองอ่ะก็เป็นประเทศนิวเคลียร์กันทั้งคู่ปากีสถานก็มีนิวเคลียร์เหมือนกันสงครามเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นในตรงนี้ซะมากกว่าไม่ใช่จะไปเกิดขึ้นกับอินเดียกับจีนในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยจีนเองก็มีคู่กรณีก็คือไต้หวันนะครับผมจีนที่แยกออกไปสงครามกลางเมืองของจีนที่มันยังไม่จบลงและไต้หวันก็มี back เป็นสหรัฐอเมริกานะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ศัตรูหลักของแต่ละฝ่ายอ่ะมันคือคนละคนกันแต่ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพลี่ยงพล้ำไปเนี่ยไปอยู่ในสงครามนะแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้อยู่ในสงครามเช่นสมมติว่าอินเดียบวกกับปากีสถานเนี่ยแต่จีนไม่ได้บวกกับไต้หวันตรงนี้ก็อาจจะเป็นโอกาสให้จีนเนี่ยฉวยโอกาสตรงดินแดนที่เป็นระหว่างข้อพิพาทได้หรือในทางกลับกันในขณะที่ จีนเนี่ยต้องไปวุ่นกับเรื่องของไต้หวัน อินเดียอาจจะฉวยโอกาสตรงนั้นเข้ามาเคลมดินแดนตรงที่เป็นข้อพิพาทกันมากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสถานการณ์ในระหว่างดินแดนข้อพิพาทอ่ะมันไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นได้หรอกนะครับผมมันน่าจะปล่อยกันไป แล้วก็ให้มันคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยนั่นแหละถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันจะเปลี่ยนโลกใบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนดุลอำนาจของโลกใบนี้ขึ้นมา โดยรวมแล้วนะครับผมผมก็มองว่าจีนกับอินเดียเนี่ยค่อนข้างจะมีความกลางๆอะเนาะในมุมนึงก็รักในมุมนึงก็เกลียดนะครับผมก็เลยคิดว่าสงครามระหว่างจีนกับอินเดียเนี่ยไม่น่าเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถามว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยจ้องที่จะเอาผลประโยชน์ของกันและกันไหมถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเผลอขึ้นมาเนี่ยฉันตักตวงผลประโยชน์เอามากที่สุดเลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมอันนี้เกิดขึ้นแน่ๆก็คือเป็นมิตรที่ไม่ได้รักกันจริงขนาดนั้น แต่ก็เรียกได้ว่าก็ต้องจับมือกันในบางเรื่องในขณะเดียวกันก็ขัดแย้งกันในบางเรื่องนั่นเอง ส่วนเรื่องความเหมือนอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะยอมกันได้แบบเฮ้ยแกมาเป็นพวกเดียวกับฉันอันนี้คงไม่แน่นอน เพราะว่าเราก็เห็นได้เลยว่าคนอินเดียกับคนจีนเนี่ยมันคือคนละเชื้อชาติกันเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่แบ่งแยกกันอย่างชัดเจนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็น่าจะเห็นภาพกันได้อย่างไม่ยากนักนะครับระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับอินเดียนั่นเอง ท่านผู้ชมมองว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้ ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดไป ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World โลกประวัติศาสตร์นะครับ